สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
เราทำมาหลายอย่างและล้มลุกคลุกคลานมาเยอะแล้ว จนกระทั่งมามีงานมั่นคงอยู่ก็คือมาทำธุรกิจแฟรนไชส์เนาะอันนี้ก็คือพี่เริ่มจากแค่กะละมังเดียวจริงๆพี่ไขว่คว้าทุกอย่างพี่หาช่องทางทุกอย่างหาตลาดไม่ใช่มาเรามาเลี้ยงปุ๊บแล้วเราจะคิดว่าเราขายได้ พอวัน1 มกราค่ะปี63แล้วก็เซอร์ไพรส์ครอบครัวค่ะซื้อชุดทดลองมา1ชุด ค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละอาชีพเรา ทุกคนก็งงๆ เริ่มตั้งแต่หลักพันค่อยๆขยายขึ้นมาก็มาเป็นหลักหมื่นเงี้ยค่ะจนตอนนี้พอมาเปิดตรงนี้ก็แตะถึงเดือนละแสนเหมือนกันอันนี้คือรายรับนะคะอย่างเดียว ลูกฟาร์มนะคะที่ลงทุนก็คือของเราไม่ได้ให้เป็นชุดทดลองอะค่ะของเราก็คือให้ซื้อทุกอย่างตามจริงก็คือซื้อพ่อแม่พันธุ์แยกซื้ออาหารแยกเป็นกระสอบคือถ้าเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ค่ะ
ในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะคะ หลายคนก็คงที่จะมองหาอาชีพใหม่เพื่อเพิ่มรายได้กันใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะพอก็เลยมีอาชีพใหม่มาแรงจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือการเลี้ยงด้วงสาคู หรือว่าเจ้าด้วงมะพร้าวนี่เองเลยค่ะ นี่ บอกเลยนะคะว่ามีเงินแค่หลักพันก็สามารถเป็นเกษตรกรเจ้าของฟาร์มได้แล้วค่ะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ที่นี่คือฟาร์มด้วงสาคูในตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นโรงเรือนขนาดเพียงหนึ่งงาน แต่สามารถเพาะเลี้ยงด้วงสาคูส่งขายได้เดือนละหลายร้อยกิโลกรัม ทำรายได้หลายหมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าของฟาร์มด้วงสาคูแห่งนี้เป็นหญิงแกร่งสู้ชีวิตผ่านการทำงานมามากกว่า 10 อาชีพ ทั้งขายเครื่องประดับ เสื้อผ้า หมูแดดเดียว ส่วนอาชีพปัจจุบันเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อ และคนที่เราพูดถึงก็คือ คุณพิมพ์ปวีเพ็ญชาติ หรือพี่พิมพ์ เกษตรกรสาวสวยคนนี้นี่เองค่ะ
พี่พิมพ์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้เห็นสวยๆแบบนี้พี่พิมพ์แน่นอน อันนี้คือด้วงสาคูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหน้าตาเขาเป็นอย่างหูตัวใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะ
ตัวอ้วนมากเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะจับดูได้นะคะ
จับได้เลยเหรอคะพี่พิมพ์
ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ย มันดึบๆอ่ะ นี่ตัวใหญ่มากเลยตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะตัวเล็กกว่านี้มันดืดๆดึบๆเนาะนี่คือเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวของเขาใช่ไหมคะเนี่ยมันจะแบบเหมือนไปทีละข้อทีละปล้องอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ย ตัวนิ่มมากเลยค่ะ พี่พิมพ์คะถ้าสงสัยอย่างหนึ่งคือพี่พิมพ์เนี่ยเป็นคนที่สวยคนหนึ่งเลยนะคะแต่ทำไมถึงมาสนใจการทำฟาร์มด้วงสาคูนี้ได้อะคะเนี่ย
เริ่มแรกเลยพี่ชอบทานค่ะ
ชอบกินด้วงสาคูด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปเริ่มกินมาจากที่ไหนคะพี่พิมพ์
พี่เคยไปเดินงานเกษตรแฟร์
อ๋อเขามีขายด้วยเหรอคะ
ค่ะมีขาย
เกษตรแฟร์ในกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วก็เลยไปชิม
ชิมแล้วก็ชอบติดใจแล้วก็หาทานยากมาก
หรอ มันเป็นยังไงคะตอนที่ได้ชิมครั้งแรก
ค่ะ มันจะมีรสชาติหวานหวานมันมัน
อ๋อ
หวานหวานมันมันๆค่ะ
มันคล้ายๆเหมือนพวกแบบรถด่วนอะไรพวกนั้นไหมคะไอ้นั่นที่เขาเรียกว่าอะไรนะหนอนไหมที่เขาไปคั่วเกลือ
สำหรับพี่พี่ว่าอร่อยกว่าอีกค่ะ
หรอ
แล้วก็มามีอยู่ช่วงโควิด พอเศรษฐกิจเริ่มแย่และภาระเราก็มากขึ้นอะไรเราก็เลยลองซื้อสั่งซื้อชุดทดลองมาในอินเทอร์เน็ตก่อน
อ๋อมีขายผ่านอินเทอร์เน็ตด้วย
แล้ว ใช่ค่ะชุดละประมาณ300บาทก็ซื้อมาเป็นเหมือนกับของขวัญให้ครอบครัวหนึ่งกะละมังสำหรับวันปีใหม่
ค่ะ ฮะ ด้วงสาคูเป็นของขวัญให้ครอบครัว
ใช่ค่ะแล้วก็บอกครอบครัวว่าเนี่ยแหละรายได้เสริมเรา
อ๋อ
แล้วคือจากรายได้เสริมตอนนี้ค่ะก็กลับมากลายเป็นรายได้หลักรายได้หนึ่ง
แล้วพอหลังจากเริ่มเลี้ยงชุดนั้นแล้วเป็นยังไงต่อคะ
ชุดนั้นเราก็ขยายเรื่อยๆเลี้ยงข้างบ้าน
อ๋อ
ขยายจากหนึ่งกะละมังปุ๊บพอหุยเราทำได้เราได้แบบกะละมังหนึ่งดกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มมาเป็น10 20 ขึ้นมาเป็น 100 200จนข้างบ้านสูงสุดประมาณ500กะละมังและเริ่มตันแล้ว
โอ้โห 500 กะละมังอยู่ข้างบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะเนื่องจากพอเราเลี้ยงปุ๊บเราก็เสาะหาตลาดเองอะไรเองหมดพอเราเริ่มมีคนสนใจมีคนมารับซื้อเรา
ค่ะ
เราก็เลยจับจุดเนี้ยค่ะมาขยายขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจากที่เลี้ยงเพียง1กะละมัง วันนี้กลายเป็น 1,000 กะละมังไปแล้วค่ะ นั่นเพราะพี่พิมพ์มองเห็นช่องทางการตลาดและศึกษาการเลี้ยงอย่างจริงจัง จึงต่อยอดและพัฒนาต่อไปได้ ซึ่งการเลี้ยงด้วงสาคูนั้นในปัจจุบันแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบคือ แบบแรกเป็นการเลี้ยงด้วงสาคูแบบดั้งเดิม โดยใช้ท่อนสาคู ท่อนลาน เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ และแบบที่ 2 คือการเลี้ยงด้วงสาคูแบบประยุกต์ โดยอาจเลี้ยงในกะละมังหรือวัสดุอื่นๆ ซึ่งพี่พิมพ์เลือกเลี้ยงแบบประยุกต์ค่ะ เพราะหาวัสดุอุปกรณ์ได้ง่าย ใช้ต้นทุนต่ำ อุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงประกอบไปด้วย 1. กะละมังพร้อมฝาปิด 2. กาบมะพร้าวสับ 3. สูตรอาหารเสริม และ 4. พ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคู ส่วนการเลี้ยงจะให้ได้ด้วงสาคูให้อวบอ้วนต้องขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยค่ะ
มันเลี้ยงยากไหมคะด้วงสาคู
จะว่ายากก็ไม่ยากนะคะแต่ง่ายก็ไม่ง่ายค่ะเพราะว่ามันจะมีปัจจัยหลายๆอย่างด้วยค่ะหนึ่งคือเราก็ต้องดูแลอย่างเช่นเติมอาหารทุก7-10
อืม ค่ะ
วัน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ สภาพอากาศความร้อนความชื้นก็ต้องมีด้วยใช่ค่ะถ้าเกิดร้อนไปอย่างเงี้ยเขาก็ตายได้
ค่ะ ต้องควบคุมหมดเลย อื
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่า
ม
เย็นไปไข่เขาก็ไม่ดก
แล้วที่บอกว่าเทคนิคที่เลี้ยงเราทำให้ลูกดกนี่ทำยังไงคะ
เทคนิคที่ทำให้ลูกดกของพี่นะคะในการที่ปล่อยพ่อแม่พันธุ์รอบแรก15วันแรกเราจะใช้ฝาที่เป็นฝาทึบแบบนี้ค่ะ
อ๋อเหมือนเป็นถาดพลาสติก
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นฝาทึบแล้วก็มาเจาะรูให้มีอากาศเข้า
อืม
ค่ะ เนื่องด้วย ตัวพ่อแม่พันธุ์เขาอะค่ะเขาเหมือนกับเขาจะชอบอยู่แบบว่า
ค่ะ
เขาเรียก
ที่มืดๆอับ
ที่มืดๆอะไรอย่างเงี้ยชื้นๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาเลี้ยงอันเนี้ยค่ะเลียนแบบเหมือนกับหลอกเขาอะค่ะว่ามัน่มืดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการใช้ฝาทึบคือเพิ่มคือรักษาความชื้นได้ดีกว่า
ๆอา ค่ะ อืมอือหือ
ค่ะ ถ้าเกิดเป็นฝาแบบนี้จะไม่ค่อยรักษาความชื้นเท่าไหร่
เทคนิคการเลี้ยงด้วงสาคูให้ลูกดก พี่พิมพ์บอกว่าหลังปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปในกะละมัง 15 วันแรกจะปิดฝาทึบเพื่อรักษาความชื้น และสร้างบรรยากาศให้เหมือนกลางคืน เพราะตามธรรมชาติพ่อด้วงแม่ด้วงจะผสมพันธุ์ช่วงกลางคืนค่ะ โดยจะเจาะรูฝาปิดเพื่อให้ระบายอากาศได้ดี และควรหาของหนักวางทับฝาปิดไว้ ป้องกันไม่ให้พ่อแม่พันธุ์หนีออกจากกะละมังนั่นเอง และอีกหนึ่งข้อแนะนำในการเลี้ยงคือ ควรระวังมลภาวะทางกลิ่น ดังนั้นสถานที่ใช้เลี้ยงควรเปิดโล่งและไม่อยู่ใกล้ชุมชนค่ะ ส่วนช่วงหน้าพี่พิมพ์จะมาสอนเกษตรกรมือใหม่ฝึกเตรียมอาหารและที่อยู่ให้กับน้องด้วงสาคูห้ามพลาดนะคะ
สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่ดีกว่า เร็วแรงกว่า
ด้วงสาคูหรือด้วงงวงมะพร้าวหรือด้วงลานหรือแมงหวังเป็นด้วงชนิดเดียวกันค่ะแต่ชื่อที่เรียกแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเลี้ยงหรือให้อยู่กับต้นอะไรก็เรียกตามชื่อของต้นไม้ที่นำมาเพาะเลี้ยงด้วงชนิดนั้นๆซึ่งในช่วงที่แล้วเรารู้ถึงจุดเริ่มต้นฟาร์มด้วงสาคูของแม่ค้าสาวสวยกันไปแล้วช่วงนี้เราจะพาไปเรียนรู้ขั้นตอนการทำฟาร์มของจริงกันว่ายากง่ายแค่ไหนค่ะ
ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่เห็นโอกาสในการสร้างรายได้จากด้วงสาคูแล้วอยากที่จะไปลองเลี้ยงบ้างพี่พิมพ์เองเขาก็มีชุดสำหรับผู้ที่สนใจด้วยราคาเพียงแค่300 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ได้อะไรบ้างคะพี่พิมพ์ในราคานี้
ก็จะมีมันไปให้นะคะ3ชุด
อันนี
อันนี้เป็น้มันค่ะอบแห้งค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นอาหารวัว
อ๋อ
ค่ะอาหารวัว3ชุดแล้วก็มีกาบมะพร้าวสับ
อ่า
พร้อมด้วยพ่อแม่พันธุ์5คู่ค่ะ
โอ้ อยู่ในนี้
ค่ะ
นี่คือเราแยกเป็นตัวผู้ตัวเมียแล้วป่ะคะอย่างในนี้คือเป็นเดี๋ยวนะถ้าขอลองทายหาก่อนอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ
อ้าว แอบกันหมดเลย
ค่ะเขาชอบมุก
หาไม่เจอค่ะอันนี้
อันนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อนี่ อันนี้เดาว่าเป็นตัวเมียไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เริ่มดูเป็นแล้วดูท่าทางจะมีแววในการเลี้ยงแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วพอเราได้อุปกรณ์แบบนี้ไปเสร็จปุ๊บยังไงต่อคะ
แล้วก็มาเตรียมนะคะแล้วก็คือเราจะหากะละมังเตรียมเอาไว้
อันนี้เราต้องเตรียมไว้เอง
เตรียมไว้เองค่ะหรือจะซื้อที่นี่ก็มีขายค่ะค่ะก็คือชิ้นละ20
ค่ะ อ๋อโอเค
บาท
อ่าฮะค่ะ มีกะละมังม
มีกะละมังมีฝาทึบแล้วก็มีค่ะใช่ค่ะฝาทึบก็คือให้ไปเจาะรูนะคะตามนี้ขั้นแรกก็คือจะใช้อันนี้หนึ่งถุง
ี ฝาแบบทึบ ฝาแบบโปร่ง อือหือ อ๋อ ค่ะ
สูตรของพี่ก็จะใช้มันอบแห้งเนี่ยค่ะ ครึ่งกิโล
อือหือทำไมต้องเป็นมันอบแห้งด้วยอ่ะพี่พิม
ของพี่คือทดลองมาเยอะแล้วอะค่ะก็ตัวนี้พี่มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดก ดกแล้วก็กลิ่นไม่ค่อยแรง
ซึ่งเราก็มีให้3ถุงนี้เลยเหรอคะในชุด
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเอาไว้ลงพ่อแม่พันธุ์แล้วก็เติมอีกสองครั้ง
โอเค ค่ะ อืม
ค่ะ
โอเคเราเอาอันนี้ใส่ไปในกระมังก่อน
ใช่ค่ะอันนี้
ค่ะ เราใส่จริงเลยไหมคะ
ใส่จริงเลยค่ะ
โอเคมาค่ะ
ลองทดลองไหมคะ
ได้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวหนูกลับไปหนูจะไปเลี้ยงบ้าง
สำหรับขั้นตอนการจัดเตรียมพื้นที่เลี้ยงด้วงสาคูก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ให้นำมันอบแห้งครึ่งกิโลกรัม อาหารวัวครึ่งกิโลกรัม กาบมะพร้าวสับ เทส่วนผสมทั้งหมดลงกะละมังที่เตรียมไว้ เทน้ำลงไปประมาณ 3 ลิตร เคล็ดลับคือน้ำจะต้องไม่เลยหน้าอาหารขึ้นมา ให้เนื้ออาหารแฉะพอดี จากนั้นปาดหน้าอาหารให้เรียบ แล้วเอากาบมะพร้าวปิดหน้าอาหาร เพื่อให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีที่หลบและวางไข่จากนั้นจึงนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำนวน 5 คู่ต่อ 1 กะละมัง และใส่กล้วยหอมลงไป 1 ลูกเพื่อเป็นอาหารเสริม ปล่อยทิ้งไว้ให้ผสมพันธุ์กัน เมื่อครบกำหนด 15 วันแล้ว ต้องนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก และทิ้งไว้อีก 25-30 วัน โดยผู้เลี้ยงต้องเติมอาหารทุกๆ 7-10 วันค่ะ รวมกระบวนการทั้งหมด 35-45 วัน ก็สามารถจับหนอนด้วงสาคูออกจำหน่ายได้แล้วค่ะ นอกจากนี้พี่พิมพ์ได้บอกเกร็ดความรู้ถึงวิธีการสังเกตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของด้วงสาคู เมื่อตัวโตเต็มวัยนั้นจะมีขนาดตัวยาวประมาณ 2.5 ถึง 3.5 เซนติเมตร ตัวผู้จะมีขนที่ปลายงวงมองเห็นได้ชัดเจน ส่วนตัวเมียจะมีงวงเรียวเล็ก และในการเลี้ยงไม่ควรปล่อยให้ตัวผู้มีจำนวนน้อยกว่าตัวเมีย เพราะด้วงจะแย่งคู่ทำร้ายกัน และไม่มีการผสมพันธุ์ในที่สุดค่ะ
นี่
นี่ค่ะเท่านี้
ประมาณนี้ไม่ต้องหนามาก
ค่ะ ใช่แล้วก็กดเซตไปนิดนึงไม่ต้องเยอะค่ะ
กดนิดนึงค่ะ โอ้โหง่ายแค่นี้เลยนะคะเราก็เลี้ยงเขาไว้แบบนี้แล้วก็เอาฝาที่แบบปิดสนิทมาปิดทิ้งไว้ 15วัน
ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาลงพ่อแม่พันธุ์นะคะก็อย่างที่ให้ไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้แล้วเราก็จะใช้กรรไกร
ตัดเลย
เจาะ ตัดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงเขาออกมาจากอันนี้เลยบางทีเขาขาหักได้ค่ะ
อ๋อ มาแล้วทั้งหมด5คู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
5คู่นี่ ปกติแล้วเนี่ย แนวโน้มในการที่เขาจะฟักไข่นี่คือมันประมาณเท่าไหร่อะคะ
เขาจะไข่ทุกๆวันนะคะ
อ๋อ
เขาจะไข่เรื่อยๆทุกวันจนถึงวันที่15เลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ก็น่าจะแบบเต็มกะละมังเลย
ใช่ค่ะแล้วเขาจะให้ผลผลิตได้ตั้งแต่ประมาณครึ่งถึง1กิโลค่ะขึ้นอยู่กับเราเลี้ยงแล้วเราขุนเขาให้ดี
นี่ไงพอปล่อยเขาลงไปปุ๊บเขาก็เริ่มมุดมุดเลยนะ
ๆใช่ค่ะเขาก็จะมุดหาที่ที่ไม่มีแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยปิดฝา
แค่นี้แล้วก็เราจะให้ นี่
กล้วยเหรอคะ
ให้กล้วยเขาปอกเปลือกก่อนนะคะ
เขาชอบกินกล้วย
ให้พ่อแม่พันธุ์เขาทานใช่ค่ะ
อ๋อ
อาจจะให้แค่นี้ก็ได้ค่ะ
อันเดียวเลยไว้ตรงกลางเดี๋ยวเขามากินเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
วงจรชีวิตด้วงสาคูแบ่งเป็น 4 ช่วง ได้แก่ระยะไข่จะอยู่ที่ 2-3 วัน ก็จะฟักมาเป็นตัวหนอน ระยะตัวหนอนจะอยู่ที่ประมาณ 35-45 วัน ช่วงนี้สำคัญค่ะ เป็นระยะที่เราจะเก็บผลผลิตไปขายได้ ถัดมาเป็นระยะดักแด้จะอยู่ที่ 35-45 วัน ตัวเต็มวัยระยะนี้จะมีอายุประมาณ 90-180 วันโดยรวมแล้ววงจรชีวิตของด้วงคือ 150-250 วัน ซึ่งสั้นมากสามารถเลี้ยงและเก็บผลผลิตได้อย่างรวดเร็วค่ะ
คราวนี้เรามาดูด้วงสาคูแต่ละช่วงวัยกัน
ค่ะ
เริ่มแรกหลังจากที่เราลงพ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้วผ่านไปประมาณสักกี่วันคะพี่พิมพ์
15วันค่ะเราจะเอาพ่อแม่
15 วันเราก็จะเจอว่า
จะเจอว่าเขาจะไข่ออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทุกใน1 ถึง 15วันเนี้ยเขาจะไข่เรื่อยๆทุกวัน ค่ะ
ลักษณะของไข่เขาหน้าตาเป็นยังไงคะเราจะเห็นในนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้จะเอามาให้ดูค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์ที่เรา
โหข้างในนี่เยอะมากเลยอะ
เตรียมที่จะลงล็อต2ค่ะอันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์เก่าที่เราเตรียมลงค่ะนี่ค่ะไข่เขาจะ
ค่ะ ขาวๆเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาจะฝังไปในมะพร้าวขาวๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม
นี่คือไข่เขาค่ะ
เล็กมากเลยนะ
เล็กค่ะ
แล้วเขาก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น
เขาจะฟักตัวแล้วออกมา
อ๋อ
ค่ะกลายเป็นลูกด้วงตัวเล็กๆอัน
ที่เราเห็นเดินนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือสิ่งที่ทุกฟาร์มจะต้องเจอหนึ่งก็คือจะเป็น แมลงหวี่หนอนแมลงหวี่แล้วก็ไรอันนี้ค่ะอาจจะเจอได้ก็ไม่มีผลกับลูกด้วงอาจจะสร้างความรำคาญให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม
แล้วก็บางฟาร์มถ้าโชคร้ายหน่อยก็จะเจอพวก แมลงวันแม่โจ้มาไข่
ค่ะ
พอเป็นหนอนแม่โจ้ปุ๊บเขามากินไข่กินลูกด้วงอ่อนๆได้
อันนี้อันตราย
ใช่ค่ะอันนั้นต้องระวัง
อืมต้องคอยไล่แมลงวันไป
ใช่ ใช่ค่ะพอเสร็จปุ๊บประมาณสัก35-45 วันเราก็จะมาประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้อันนี้คือ
ค่ะอันนี้คือเขาจะกินอาหารอยู่ข้างล่าง
อ๋อโอ้โห
นี่ค่ะ
ตัวอ้วนท้วมสมบูรณ์มากเลยนะคะเนี่ย
ตัวเขา ค่ะ30
แต่ตัวเขาจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ
ค่ะถ้าเกิดเขาเริ่มแก่เขาสีจากสีขาวๆเขาจะเริ่มน้ำตาลขึ้นคอเขาก็จะน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้คือเริ่ม เก็บบริโภคได้แล้วค่ะ
อ๋อ นี่คือถือแบบเป็นขั้นโตเต็มวัยที่เราพร้อมจะกินแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
โอ้โหข้างล่างอีกเพียบเลยโอ้โหนี่ตัวใหญ่มาก
ผลผลิตด้วงสาคูที่นิยมนำไปบริโภคเป็นด้วงที่อยู่ในระยะหนอนวัยสุดท้ายก่อนเข้าดักแด้ โดย 1 กิโลกรัมมีประมาณ 200 ตัว ด้วงสดจำหน่ายราคากิโลกรัมละ 250 บาท ส่วนด้วงแช่แข็งจำหน่ายกิโลกรัมละ 300 บาท ใน 1 เดือนฟาร์มของพี่พิมพ์มีผลผลิตอยู่ 200-300 กิโลกรัม สร้างรายได้เข้ากระเป๋าเฉลี่ยเดือนละ 60,000 ถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ส่วนช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ เราจะพาไปดูว่าเจ้าสัตว์เศรษฐกิจใหม่ชนิดนี้จะนำไปบริโภคในรูปแบบใดได้บ้าง พักกันสักครู่เดียวค่ะ ด้วงสาคูเป็นสัตว์จำพวกแมลง เลี้ยงกันมากในแถบภาคใต้ เนื่องจากสามารถเพาะเลี้ยงง่าย เป็นที่นิยมบริโภคทั้งชาวไทยและต่างประเทศ สามารถทำได้หลายเมนู โดยพี่พิมพ์บอกว่าได้เปิดพื้นที่ให้คนที่สนใจเข้ามาเรียนรู้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย พร้อมจำหน่ายอุปกรณ์การเลี้ยงด้วยค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยเราถือว่าก็เป็นฟาร์มที่เลี้ยงด้วงสาคูที่อยู่ในพื้นที่ปทุมธานี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็เลี้ยงมากน้อยแค่ไหนอะคะพี่พิม
ตอนนี้นะคะฟาร์มเราตอนนี้ก็เลี้ยงที่บวกลบที่ประมาณ1,000กะละมัง
1,000 กะละมังเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วคือตอนนี้เราเลี้ยงเพื่อเอาไว้บริโภคจำหน่ายหรือเป็นแบบไหนคะ
เลี้ยงเพื่อจำหน่ายด้วยค่ะ
จำหน่ายอันนี้คือจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็จำ
เรา จำหน่ายหมดเลยค่ะ ที่ฟาร์มเราจะมีจำหน่ายทั้งพ่อแม่พันธุ์ชุดทดลองเลี้ยงลูกด้วงนะคะแบบสดแบบฟรีซหรือแบบแปรรูปต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
แบบนี้เท่ากับว่าตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราจะได้มาเราก็ต้องปล่อยด้วงบางชุดให้เขาเติบโตไปเป็นตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาบางกะละมังบางเซตเนี่ยกันเอาไว้สำหรับขายเป็นตัวด้วงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมมีขายในรูปแบบไหนบ้างนะพี่พิมพ์
ถ้าเกิดเป็นด้วงนะคะจะมีสดมีฟรีซ
ค่ะ อ่าฮะ
แปรรูปก็จะมีเป็นพวกข้าวเกรียบด้วง
อ๋อ
ค่ะ
มีข้าวเกรียบด้วงด้วย
มีน้ำพริกด้วง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีพวกด้วงอบกรอบด้วงทอด
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนนิยมซื้อเป็นลักษณะไหนไปคะ
ส่วนใหญ่นะคะบางคนก็จะซื้อเป็นด้วงสดไปเนี่ยค่ะด้วงฟรีซไปื
อ ม
ค่ะแล้วก็ จะมีเนี่ยค่ะพ่อค้าแบบหม่าล่าหรือเอามาปิ้งก็คือจะซื้อเป็นอย่างนี้เอาไปปิ้งทำหม่าล่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะตอนนี้ถือว่ามันได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนอะ
ช่วงนี้กำลังฮิตกันมากเลยค่ะ
อื
พอเรื่องคนพอมีโควิดมาคนอยากหารายได้เสริมพออยากหารายได้เสริมตัวนี้นี่คือเลี้ยงเวลามันไม่นานแล้วก็จับขายได้แล้ว
ค่ะ อือฮึ
คนก็รู้จักด้วงมากขึ้น
อือฮึ
เริ่มบริโภคเป็นมากขึ้น
แล้วที่นี่คือพี่พิมพ์ก็ยังเปิดแบบว่าเหมือนแบบคนที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะที่เปิดให้เรียนรู้ด้วยแล้วก็ สำหรับคนที่สนใจชุดทดลองเลี้ยงมาแล้วก็มีการสอนแล้วก็แนะนำให้ตลอดการเลี้ยง
ค่ะ รายได้ต่อเดือนของพี่พิมพ์เองไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นชุดสำหรับเอาไปทดลองเลี้ยงขายด้วงสดด้วงแช่แข็งรวมๆแล้วรายได้ต่อเดือนนี่ตกประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ 60,000 ถึง 100,000 บาทค่ะอันนี้คือ income
โอ้
ค่ะ
60,000 ถึง 100,000 เลยนะแต่คืออันนี้เป็นขนาดที่เลี้ยง 1,000 กะละมัง
ใช่ค่ะ1,000กะละมังแล้ว
อือฮึ นี่และนี่ก็คือเมนูจากด้วงสาคูของเรานะคะมีทั้งด้วงย่างด้วงทอดด้วงสดก็มีด้วงสองใจแล้วก็ผัดฉ่าด้วงโอ้โห ออกมาแล้วหน้าตาดีเลยทีเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยดีกว่านะคะพี่พิมพ์คะ
ค่ะ
เริ่มจากอะไรก่อนดีอ่ะ กรอบหอมอร่อย
จากงานวิจัยศูนย์ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมอาหารมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พบว่าด้วงสาคูมีไขมันและโปรตีนเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ โดยมีไขมันร้อยละ 52.4 ถึง 60 และโปรตีนร้อยละ 18 ถึง 28.5 และอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ได้แก่โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม โซเดียม แคลเซียม ถือเป็นอาหารแห่งอนาคตที่น่าจับตามอง และจะมีการพัฒนาแปรรูปไปในรูปแบบใดต่อบ้างต้องคอยติดตามค่ะ
พี่พิมพ์ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจค่ะอยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากจะลองทำเป็นฟาร์มด้วงขนาดเล็กหรือว่าอยากจะลองซื้อไปประกอบเป็นเมนูอาหารบ้างไหมคะ
ค่ะก็คือถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงนะคะทางฟาร์มยินดีแนะนำให้ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อือหือ
แล้วก็สามารถเข้ามาเวิร์กช็อปนะคะซื้อชุดทดลองแล้วก็เราก็จะมาสอนแล้วก็ยินดีแนะนำให้ตลอดการเลี้ยงค่ะสำหรับการเป็นลูกฟาร์มนะคะก็เข้ามาคุยรายละเอียดได้ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะด้วงสาคูปทุมธานีค่ะหรือโทร 0926978742 ค่ะ
ติดต่อเข้ามาหาพี่พิมพ์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเรากินกันต่อดีกว่าค่ะพี่พิมพ์
ค่ะ
ด้วงสาคูนะคะ ถือได้ว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจใหม่ค่ะ ที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มคนที่ชื่นชอบอาหารที่มีโปรตีนสูง และยังเป็นโอกาสของคนที่กำลังมองหารายได้เสริมอีกด้วยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่น้อยมีเงินทุนน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของฟาร์มได้แล้วล่ะค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าเกษตรนิวเจนของเราจะพาไปพบกับเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf